เป็นแหล่งท่องเที่ยวยังไง แล้วเราต้องไปเสียเงินให้เขาอ่ะคิดดูพี่ต้องเราต้องไปเที่ยวอ่ะเที่ยวหาเขาต้องเสียเงินให้เขาอ่ะถามว่าเรามีไหมมีชายทะเลไหมฮะ มีแหล่งชุมชนไหมฮะริมน้ำไหมฮะ แต่ถ้าชุมชน บ้านแขกชุมชน แถวคลองแสนแสบ พี่จะไปเที่ยวไหมครับ พี่โดนน้ำเปอร์เซ็นต์อย่างผมนะครับ ผมก็ไม่กล้าเที่ยวนะ เดี๋ยวมันต้องพัฒนาครับพี่ต้องพัฒนาเพราะน้ำระบบสิ่งแวดล้อมของเรานี่มันไม่ได้ความสำคัญ ถ้าคลองแสนแสบมันใสเหมือน ญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อที่ว่าปลาคาร์ฟไปว่ายได้นะครับ
ใช่พี่ผมไปดูญี่ปุ่นน่ะ ว่ายเลยนะ ฮะ อ๋อไม่มีขยะด้วยพี่ไม่มีขยะด้วย มีขยะด้วย เออ เนี่ยน้ำท่วมนี่เดี๋ยวเรารอน้ำหลากใช่ไหมน้ำเหมือนกำลังหนุนมาใช่ไหมแต่รอระบายดิ จะท่วมตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องคิดนะครับพี่แล้วสทกท่องเที่ยวนะต้อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับพี่ ผมมีอยู่ เยอะเลยนะพี่นี่ โอ้ ไม่ต้องเอาเสียงเห็นภาพก็พอนะ นี่อันนี้อะไรบ้างเนี่ยดูได้ดูหมดเลย อ๋ออันนี้เรื่องรถไม่ต้องครับผมอันนี้ผมเก็บไว้พูดให้ นักศึกษาเอกที่เป็นเคเรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเอาแหล่งท่องเที่ยวดีกว่าผมไปมาเดี๋ยว อ๋ออันนี้เป็น เห็นไหมเดี๋ยวพี่ดูมันมีต้นไม้อันนี้ตึกหัวเว่ยข้างในหัวเว่ยใช่ใช่ใช่ นี่ตึกหัวเว่ยนี่คนนี้ข้างบนเนี่ย แดนหัวเว่ย นี่รถที่รับผมไปนะผมได้แค่นี้ครับเพราะถ่ายวันนี้เขา หัวเว่ย นะบอกว่า ถ้าไม่ใช่คนรัฐบาลเขาเข้าไปยากมากนะครับแต่ผมมีโอกาสเข้าไปดู พื้นที่ที่ก็เป็นให้กับคนของเขา ในการพักคนทำงานที่นั่นพักที่นั่นนะ มีสวนสาธารณะมีบ้านโอ้โห อย่างดีเลย คนทำงานในหัวเว่ยอ่ะ อยู่ทั้งครอบครัวเลยครับพี่อยู่ทั้งครอบครัวเลยมีสระมีบึงน้ำนะครับแล้วก็มีห่านดำนะครับว่ายอยู่ 3-4 ตัวให้อาหารเย็นมาพักผ่อนบอกชีวิตโมีความสุขมากนะใช่ไหมทำงานแล้วกันอันนี้เราโอ้โหกว่าจะไปทำงานได้แต่ละทีโน่นนี่นั่น นะ เราพูดเนี่ยเราไม่ได้อวยเขานะแต่เราอิจฉาเขา เดี๋ยวผมดูผมมีอะไรจะท่องเที่ยวเนี่ยนะ เอาเห็นภาพ อันนี้เป็น robot เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อนี่พวกนี้ผมถ่ายวิวว่าตึกนี้ก่อ